สวัสดีครับ อี พี นี้คุยกันเรื่อง New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี สาม นะครับ คือหลายคนอาจจะคิดว่าผมเคยทำรีวิว เก้าเก้าศูนย์ วี สาม กันไปแล้ว แต่ว่าผมไม่เคยมาทำรีวิว เก้าเก้าศูนย์ วี สาม เนี่ยแยกเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลย คือก่อนเนี่ยผมก็มีทำรีวิวแบบ เก้าเก้าศูนย์ วี สาม กับเทียบกับรุ่นรุ่นนี้ หรือว่าทำรีวิวรวมกันไปนะครับ แต่ว่าคลิปจะเป็นคลิปแรกเลยที่ทำแยกออกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากดูคลิปก่อนนี้ก็ไปคลิกลิงก์ดูได้ด้านบนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เก้าเก้าศูนย์ วี สาม เนี่ยเพราะว่าก่อนนี้ผมเคยทำสีเทาไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นสีดำที่ผมเพิ่งจะได้มา แล้วผมคิดว่า New Balance สีดำ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมแบบไม่เคยซื้อเลยผมคิดว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอเจอคู่นี้ วี สาม แล้วก็ วี หก เนี่ยเป็นแค่ สอง V ที่ผมรู้สึกว่าเออมันโอเค แล้ววันนี้มีโอกาสได้ซื้อ วี สาม มาก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเผื่อเจอราคาดีจะได้ไปซื้อกันอันนี้ผมซื้อมามือสองมัน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ก็สภาพยังดีกันอยู่เลยนะครับ ก็ไปซื้อในเพจแบบในกลุ่ม New Balance เอ็น บี ที เอช นะครับ ใครที่แบบยังไม่เคยไปซื้อก็ไปลอง search กันดูได้นะครับเขาแบบมีราคาดีเยอะมาก มีคนเอามือหนึ่งมือสองเนี่ยมาขายกันเยอะมาก pre-order ก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ช่างมัน มาพูดถึงรุ่นนี้กันดีกว่า ผมขอพามาดูรอบๆ ตัวรองเท้าคู่นี้ก่อนนะครับ นี่คือ เก้าเก้าศูนย์ วี สาม นะฮะ ที่อยู่ในมือของผม อันนี้เป็นสีดำล้วน เพราะฉะนั้นก็เลยจะเห็นว่าเขาใช้หนังกลับ ดำแทบทั้งหมดเลย แล้วก็แทบจะไม่มีตัดขาวเลย มีตัดขาวแค่ตรงโลโก้ตัว N แค่นี้ แล้วก็ตัวพื้นแค่นี้เองนะครับ ซึ่งผมว่ามันอาจจะแอบดูดำไปนิดนึง คือจริงๆแล้วอ่ะ เก้าเก้าศูนย์ วี หก ที่เขาออกมาใหม่เนี่ยเขามีช่วงที่มันตัดขาวเยอะกว่านี้ ผมว่ามันก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ผมกำลังสั่งมาอยู่ แต่ว่ายังไม่ แต่ว่ายังมาไม่ถึงก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งละกัน เดี๋ยวถ้าเกิดมาถึงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ก็ด้านบนก็จะเป็นเหมือน วี สาม ทั่วๆไปแหละนะครับ ก็จะมีเชือกนี้เป็นเชือกแบนๆนะครับ มันมืดนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า แล้วก็ด้านบน New Balance ยู เอส เอ นะฮะ แบบนี้ ก็มีเขียน ยู เอส เอ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ เขียนว่า Made in ยู เอส เอ แล้วก็มีโลโก้ New Balance สีแดง ตรงนี้เขียนว่า เก้าเก้าศูนย์ ผมว่าไอ้คำว่า เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยผมว่ามันเท่มากเลย มันแบบดู retro มาก แล้วก็มีเทคโนโลยี N-Cap ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเทา แล้วข้างล่างเนี่ยจะออกสีแบบ ออกเทาครีมครีมหน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวม พูดถึงเรื่องของ Sizing กันดีกว่านะครับ เก้าเก้าศูนย์ วี สาม หลายๆคนบอกว่าเป็น เก้าเก้าศูนย์ ที่เรียวมากๆคู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็เป็นคู่ที่ขายดีมากที่สุดของ เก้าเก้าศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนก็ชอบเพราะว่ามันมีความเป็นแบบมีความเรโทรค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าตัวผมเองอ่ะผมชอบ วี สี่ มากกว่า ผมเคยรีวิวไปแล้ว ก็สามารถไปคลิกดูกันได้นะครับ คลิปที่แล้ว วี สี่ ผมพูดไปบอกว่าผมคิดว่า เก้าเก้าศูนย์ วี สี่ เนี่ยมันเรียวที่สุด แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยรูปทรงมันอาจจะดูเรียวใช่ไหม วี สี่ เนี่ยเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู ตอนใส่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่า วี สี่ อ่ะ ด้วยหน้าตามันดูเรียวกว่า นี่คือ วี สี่ นะครับ ส่วนนี้คือ วี สาม แต่ว่า พอใส่เข้าไปแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ได้ว่า อันนี้ไม่ได้หมายถึงหน้าตานะครับ อันนี้หมายถึง feeling การใส่ เก้า เก้าสิบ วี สาม มันเรียวกว่า วี สี่ อันเนี้ย วี สี่ เราเห็นว่ามันแบบค่อนข้างจะบวมออกมานะครับ ส่วนเนี้ยคือ วี สาม ก็จะเรียวกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าระหว่าง วี สาม แล้วก็ วี สี่ วี ห้า อะไรแบบเนี้ยคู่ไหนมันเร็วที่สุด ถ้าเกิดเทียบแค่ สาม วี นะ ผมว่าคู่ วี สาม เนี่ยค่อนข้างจะเรียวที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับพวกรุ่น เก้าเก้าศูนย์ วี หนึ่ง ผมว่า วี หนึ่ง เนี่ยมันก็ยังเรียวกว่าอยู่ดี แล้ว วี หก เนี่ยที่เพิ่งออกมาใหม่มันก็เรียวมากๆเหมือนกันนะครับ หลายๆคนก็เลยแบบมีกังวลกันเรื่องไซส์ ก็เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มเติมไปก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ หรือว่าไม่แน่ใจว่าคลิปไหนจะ on ก่อนก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันไป search ดูกันได้ในช่องของผมนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไป on feet กันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า feeling การใส่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาลองดูกันนะครับ ถ้าเกิดเป็น รองเท้าสีดำเนี่ยผมก็จะเน้นเป็นกางเกงที่มันดูมีความ clean อย่างเช่นตัวนี้ มันก็จะแบบมีสีดำหน่อย แล้วก็สีเทานะครับ แต่ว่าเสื้อเนี่ยผมอาจจะลองดูเป็นสีที่มันออกเข้มๆหน่อย อย่างแบบนี้ผมว่ามันไปด้วยกันได้นะ เพราะว่ารองเท้ามันสีดำ แล้วก็เสื้อมันออกสีเทาๆน้ำตาลเข้มๆหน่อย แล้วก็กางเกงสีออก อ่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูถ้าเกิดเป็นกางเกงสีดำ นี่ก็เป็นกางเกงคาโก้ที่เป็นขากระบอกหน่อย พอเป็น รองเท้าที่เป็นทรงใหญ่ๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าใส่กางเกงที่มันขาไม่ได้เล็กมากมันน่าจะสวยกว่าประมาณนี้นะครับ แล้วเสื้อเนี่ยพอกางเกงกับรองเท้าเป็นสีเดียวกันไปแล้ว เสื้อเราจะหยิบสีไหนมาใส่เนี่ยผมว่ามันก็โอเคหมดเลย อย่างเช่นตัวนี้ผมหยิบสีออกเทาๆน้ำตาลน้ำตาลมาให้ดู ก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ห้องมันแคบไปหน่อย นี่ พอกางเกงเป็นไซส์ที่มันไม่เล็กมาก เสื้อก็ผมว่ามันจะใส่ที่มันเล็กมากแบบพอดีตัวเนี่ยก็ได้ หรือว่าจะใส่ที่มัน oversize แบบนี้เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูสักตัวหนึ่งเห็นไหมสีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็โอเคเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ไทยอ่ะพวกแจ็คเก็ตพวกนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่าหาเสื้อยืดดีๆสักตัวหนึ่งแล้วก็เอามาใส่กับเนี่ยพวกรองเท้ากางเกงแบบนี้ได้เลย อย่างเช่นวันนี้ผมใส่เสื้อยืดมาพอดีตัวหน่อย แล้วก็ออกจากบ้านเนี่ย ได้เลยนะ เห็นไหม เนี่ยลุคเนี้ย ได้ละ แล้วพอกางเกงสีดำรองเท้าสีดำปุ๊บเนี่ยเสื้อถ้าเกิดเราอยู่ไทยใช่ไหมผมก็แนะนำว่าเราอาจจะเปลี่ยนเสื้อให้มันมีความสนุกสนานมากขึ้น อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆก็ได้เหมือนกันที่อาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล สีแดงสีเหลืองคือด้านล่างมันดำแล้วด้านบนเนี่ยมันสามารถ mix and match กันได้แทบทุกสีเลยนะครับก็ไปลองดูแล้วกัน อ๋อแต่ใครถามว่าถ้าใส่กางเกงขาเล็กๆเนี่ยได้ไหมนะสำหรับ วี สาม ผมว่ามันก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เดี๋ยวผมลอง หากางเกงขาเล็กใส่ทุกคนดูครับให้ทุกคนลองดู ผมว่ามันไม่ค่อยสวยอะ แต่ให้ feel ประมาณนี้ เห็นไหมกางเกงขาเล็ก โดย feeling การใส่ของคู่นี้นะครับสบายอยู่แล้ว เก้าเก้าศูนย์ วี สาม นะฮะหัวมันก็มีความไม่ได้ใหญ่มากนะฮะตัวปลายเท้าเนี่ยมันก็มีความตรงๆประมาณหนึ่งมันไม่ได้ กว้างหรือมันไม่ได้เรียวจนเกินไปนะครับก็คู่นี้สำหรับ วี สาม ประมาณนี้อ๋อลืมพูดไปในเรื่องของไซส์นะครับไซส์คู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์กันได้เลยนะคือผมก็ใส่ New Balance แทบทุกรุ่นเนี่ย ตรงไซส์หมดเลย เก้าเก้าศูนย์ V อื่นผมก็ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับหนึ่งจนถึงห้าและนี่ครับก็เป็นการรีวิว เก้าเก้าศูนย์ วี สาม นะครับก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรอัปเดตหรือว่าเจาะลึกอะไรมากมายก็ไปดูคลิปก่อนๆกันได้นะครับวันนี้แค่จะพามาดูรุ่น เก้าเก้าศูนย์ วี สาม ที่เป็นสีดำนั่นเองนะครับเผื่อมีโอกาสได้ไปซื้อผมว่าก็เป็นหนึ่งคู่สีดำที่มันสวยมากๆเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครที่เคยใส่หรือว่ามีสีไหนแนะนำหรืออยากให้ผมไปทำรุ่นไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย